ท่านประธานที่เคารพ กับผมวัลลภ ตังคณานุรักษ์สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาพศ ขออนุญาตเรียนท่านประธานและท่านสมาชิกที่เคารพว่ากับผม ได้นัดหมายประชุมมาอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยตามที่ที่ประชุมวุฒิสภาครั้งที่ห้า สมัยสามัญประจำปีครั้งที่สอง วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ลงมติรับร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่พศ ซึ่งสภาผู้แทนราษฎรลงมติเห็นชอบแล้วไว้พิจารณา และตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญขึ้นคณะหนึ่งเพื่อพิจารณานั้น บัดนี้คณะกรรมาธิการวิสามัญได้พิจารณาร่างพระราชบัญญัติฉบับดังกล่าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว สรุปสาระสำคัญได้ดังนี้ หนึ่ง ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้มีจำนวน สี่ มาตรา สอง คณะกรรมาธิการวิสามัญไม่มีการแก้ไขเพิ่มเติม สาม ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ไม่มีกรรมาธิการวิสามัญสงวนความเห็น สี่ ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ไม่มีสมาชิกวุฒิสภาเสนอคำแปรยติ ห้า คณะกรรมการวิสามัญมีข้อสังเกตต่อที่ประชุมวุฒิสภาเพื่อพิจารณา เสนอไปยังคณะรัฐมนตรี ศาลยุติธรรม องค์กรอัยการ หรือหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องเพื่อทราบ และพิจารณาดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป ขออนุญาตขยายความว่า ข้อสังเกตดังกล่าวเนี่ย จะโยนพื้นฐานของกฎหมายที่มีการแก้ไขฉบับนี้นะครับ โดยมุ่งเป้าไปที่หลังจากกฎหมายนี้ใช้บังคับแล้ว เด็กที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมจะต้องพ้นออกมานั้นจะปฏิบัติต่อพวกเขาอย่างไร กับสองเด็กที่อายุ ไม่เกิน สิบสอง ปีเนี่ย เมื่อกระทำความผิดและไม่มีความผิดตามกฎหมายนั้นจะดำเนินการกับเด็กเหล่านี้อย่างไร รวมไปถึงประเด็นที่สามคือ เด็ก สิบสองถึงสิบห้า ปีที่กระทำความผิดและไม่ต้องรับโทษนั้นจะปฏิบัติต่อเขาอย่างไร รวมทั้งสิ้นเป็นข้อสังเกตแปดประการด้วยกันครับ ข้อที่หก ในการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ คณะกรรมการวิสามัญได้มีการดำเนินการตามมาตราเจ็ด มาตรา เจ็ดจุดเจ็ด ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยนำข้อมูล ที่ได้จากการรับฟังความคิดเห็น การวิเคราะห์ผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้มาประกอบการพิจารณา คณะกรรมาธิการวิสามัญได้นำผล การพิจารณาศึกษาร่างพระราชบัญญัติล่วงหน้าของคณะกรรมาธิการการพัฒนาสังคม กิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุคนพิการและผู้ด้อยโอกาสวุฒิสภา และของคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและการตำรวจวุฒิสภา รวมถึงประเด็น การอภิปรายของท่านสมาชิกที่มีต่อร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ในวาระที่หนึ่งในที่ประชุมวุฒิสภามาประกอบการพิจารณาด้วย นอกจากนี้คณะกรรมาธิการวิสามัญได้เชิญผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง มาให้ข้อมูล และข้อคิดเห็นเพื่อประกอบการพิจารณาของคณะกรรมาธิการวิสามัญด้วย รายละเอียดการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ปรากฏตามรายงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญที่ได้นำเรียนเสนอต่อ ท่านสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านแล้ว จึงกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาและสมาชิกวุฒิสภาที่เคารพทุกท่านได้โปรดพิจารณาร่าง รายงานการการพิจารณากฎหมายฉบับนี้ของคณะกรรมาธิการวิสามัญด้วยกราบขอบพระคุณครับ